มีเขาเลือกซื้ออยู่ อ๋อเหรอ
มีแขกมาจ้า
มะนาว
มาเลือกซื้อของใต้ถุนนะคะ
ทำอะไร โอ้เหรอ
ตำอะไรคะ ตำส้มตำมีมะเขือเทศอยู่ท้ายรถ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้มะนาวจะตำส้มตำเลี้ยงเหรอ
โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาข้าวเหนียวให้ชิม
เอา
ฮะ
ด้วย
ข้าวเหนียวมาให้ชิมด้วย
ใช่เพราะเราซื้อแจ่วบองไง
อ๋อ
<laughs> อ๋อ ข้าวเหนียวเขาอุ่นหรือยังหรอก
อุ่นแล้วอร่อย
อ๋ออุ่นแล้วอ๋อ
เลยค่ะ
คราวนี้ได้เห็นตัวจริงแล้ว
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
คุณยายทองนาคโอ้
คุณ
มานานหรือยังครับ
สักครึ่งชั่วโมงได้แล้วค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ
ระนอง
โอ
โอ้
มาจากระนอง
หนูชอบมากเลยเมืองระนองฝนเยอะดี
ใช่เห็นวันก่อนที่ไป
เดี๋ยว
<laughs> ใช่
ทำคลิปไปอะไรใช่
ไปงาน
แล้วระนองทำไมทานข้าวเหนียวเป็นน่ะทำไมทาน
หนูไปงาน
อยู่ไหนข้าวเหนียวเขาก็
<laughs> ทานปลาร้าเป็นด้วย
<laughs> เออเอาสิ
ครับโอ
ค่ะ
้
อันนี้จะถ่ายรูปกันเหรอคะ เอานะคะหนึ่งสองสามขออีกรักนะเหรอ
รักนะระนองค่ะ
รักนะระนอง
ไหนรักหน้าระนองยังไง
นี่แบบนี้ค่ะ
รักนะระนอง
มองกล้องหนึ่งสอง
เอาสองมือเลย
คณะอาจารย์จากโรงเรียนอะไรนะอาจารย์
อ๋อ
กาบุรีวิทยาค่ะ
กระบุรีวิทยาจังหวัดระนองมาไกลมาก
กระบุรีที่กาแฟอร่อยอร่อยหรือเปล่า
ใช่กล้องกล้องคาเฟ่
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก้องฮะใช่ไหม
กล้องวันเล่
ใช่ค่ะ
ของอาจารย์ก้องอะนะอ๋อ
อ่าฮะ
เอาคุณรัชนีรู้จักแกด้วยเหรอ
เราเคยไป เอาก็เราไปชิมกาแฟที่แหละที่แก
ที่บกกาย
ครั้งหนึ่ง
เฮ้ยอันนั้นพังงา
ไม่ใช่ละนองนั่นแหละ
ระนองระนองค่ะ
มีกล้องวันเล่
พี่ก้องไง
อาจารย์ก้องอะนะ
เอ
ค่ะอยู่ใกล้บ้าน
อ
นี่
10 กิโล
ก้องวัลเล่อะ
ผมยังเอาที่ไอ้คั่วกาแฟเขาเรียก
100 ปีของแกมาซื้อมาไว้
<laughs> นี่
ที่บทใช่ไหม
ที่บท100
ที่บดกาแฟ
ปี ใช่เลย
กล้องวันเล่ค่ะ
ตั้งแต่ซื้อแกมายังไม่ได้บดเลย
แสดงว่า
นี่
ก็มีคอลเลกชัน
ซื้อกาแฟมาด้วยหรือเปล่าคะวันนั้น
ซื้อค่ะ
ซื้อ
อันนี้เขาบอก100 ปี
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอก100 ปีเท่านั้นแหละคุณกำภูกรี๊ดเลย
หยิบเลย
ชอบของเก่าละสิ
ชอบ เขาไม่มีใครรู้แต่ออกคลิปก็รู้แล้วแหละค่ะว่า
ไอ้นี่มัน
ลูกเรียกพ่อแสวงมาด้วยสิคะ
อ๋อเขาจะมี
ตา
ใช่พ่อแหวง
ตามาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
มาถ่ายรูปหน่อยเนี่ยคณะอาจารย์
เอาไปฝากสามีหน่อย
เข้ามาจากระนองนะ
สามีเป็น FC
ระนองเหรอ จังหวัดระนอง
ไม่
ปลาย่าง
นี่ค่ะอย่างนี้ สาวหนู ให้เจ้าบ้าน
ไม่เป็นไรครับเนี่ยนี่
ยกนะ นี่ค่ะไม่เป็นไร น่ารัก
<laughs>
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ต้อนรับแบบบ้านๆ
ติดตามมานานแล้วติดตามมาได้ไหมตั้งแต่ฟังอ่านข่าว
ตั้งแต่วิทยุ
โอ้ตั้งแต่วิทยุเลยรู้จัก
อ่าฮะ
นั่น
กันนานมาก
เขาจะรู้สิวิทยุอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งแต่ไม่เคยเห็นตัวจนได้ออกมาทีวีได้เห็น
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาข้าวสวยด้วยเลยไหม
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร
ไม่ค่ะ
เอาข้าว
เก่ง
ไม่ต้อง
ไม่ค่ะนี่ไง
อาจารย์ไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าเดี๋ยว
กินข้าวเหนียว
เอางี้เดี๋ยวต้องตักแกงมาให้เนาะจะได้ทานข้าวด้วย
อุ้ยน่ากินจังเลย
ไม่นี่
อุ้ยต้อง
เอา
หุย
ถามแล้ว
จริงๆ
มีหุยมีเสียงหุยหุ
ค่ะ
ยาย
ย
ค่ะ
อะไรคะ
นี่เขาบอกจ้องข้าวเหนียวเลย
เดี๋ยวผมตักแกงมาให้เลยนะ
เจ้าข้าวเหนียวเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อุ้ย
ระวังนะ
สาว
พอดีมื้อเที่ยง
ส้มเอาไว้
อาจารย์
ใคร
ขออนุญาตย้ายมาทางนี้ดีกว่า
โอ
โอเคเขาอีได้คลิปไป
้เขามี
เอาธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติไปยกได้ยกได้
ไปยก
ง่ายง่ายง่าย
นี่แก้วน้ำเคยจำได้ไหม
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ค่ะเอาใหม่ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้ใหม่น้ำไม่ต้องเอาไปค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ใหม่วางก่อนก็ได้แม่เดี๋ยวเอาน้ำให้ใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนแก้วให้เลย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ประธานแหวง
เห็นประธานแหวงชอบเลยเอ๊ะทำไมเห็นประธานแหวงแล้วคุณแม่ขำขนาดนี้มีความรู้สึกยังไงคะ
โอ้ดีแล้วก็เข้ามาหลงเมื่อกี้นี่ไปเข้าทางนู้นน่ะ
อ๋อมันอีกซอยหนึ่งค่ะ
ซอยหนึ่งก็บอกทางเข้ามันไม่ใช่อย่างนี้ว่าคุณแม่ดูอยู่ทุกวัน
เอ อ คุณแม่มาจากที่ไหนคะ
มาจากปทุมค่ะ แต่ว่ามาทำไร่อยู่ที่บ้านคา
ปทุมธานี อ๋อ
ไปซื้อที่กัน
ทำไร่อะไรอ่ะ
ปลูกหลายอย่างเนาะ นี่ความขยันยาย
อ๋อ ทำไมคนทำไร่ผิวพรรณดีจังเลยอะคะ <laughs> ไม่ดำเหมือนคนบ้านสวนเลย
รู้จักทุกคนเลย มะนาวนี่ก็รู้จัก
<laughs>
น้องมะนาวก็รู้จัก
มะนาว น้องมะนาวก็รู้เหรอคะวันนี้กินส้มตำฝีมือน้องมะนาวนะคะ
ส้มตำแบบหลวงพระบางนะฮะลาวตำ
ยิ่งลุงพรนี่ยิ่งรู้จักเลยลุงพร
มะละกออยู่ในสวนเต็มเลยครับ
อยู่ฝั่งนั้น ต่อนั้นไปเลยที่คิวป่านั่นแหละไปนู่นแหละ
น่าน
เหนียว
โอ้คุณแม่ปั้นข้าวเหนียวเหมือนอีสานเลยค่ะ
สามีเป็นคนเหนือ
<laughs> อ๋อข้าวนึ่งข้าวนึ่ง
สับมะละกอไปเยอะๆนะ ครับ
ขอถ่ายรูปกันก่อน
อาจารย์จะลุยมาถ่ายรูปให้ก่อน
หิ้วถุงกันไปคนละถุงสองถุงนะคะอันตันอันตันพี่ๆจากธกสนะคะ
ไม่เป็นไรพี่เขาถ่ายอยู่
ซึ่งคุณกำภูบอกว่าน่าคบมากเพราะว่าอยากกู้พอดีเลย
ธกส. เมือง พัทลุง
<laughs> อีมด เอ๊ะข้าวเหนียวอยู่ไหนอ๋อข้าวเหนียว โอ้วันนี้มี FC แวะมาที่สวนเยอะมากเลยนะคะ มาซื้อของตลอดทั้งวันเลยค่ะ นี่ก็ FC ตัวยงนะคะ รู้จักทุกคนในสวนเลย เดี๋ยวเราเอามะละกอแป๊บหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะเป็นแหนมซี่โครงค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูปกันเลย
อันนี้กระดูกหมูซี่โครงหมูนะคะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่เขาก่อนรัชนีมา
โอ้
ค่ะหนึ่งสอง ขอใกล้ๆอีกทีนะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมาแล้วของ
ถ้าดับเครื่องก่อนก็จะตำส้มตำให้ทาน
โอ้โหไม่เป็นไรเด็กนอนอยู่ครับ
อ๋อ
มันหลับตรงนี้พอดีเลย
เออ นี่ได้มะละกอสดๆมะละกอไม่ต้องครับมอบให้ครับอุตส่าห์แวะมาเยี่ยมขอบพระคุณครับเดินทางปลอดภัยพี่อะไรนะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะ มอบ ขอบคุณมากแวะมาเยี่ยมค่ะ
พี่อนันต์ครับขอบคุณครับที่ได้รู้จัก
ว่างๆแวะมาอีกนะคะ รู้จักทุกคนเดี๋ยวพี่อนันต์เอางี้
พี่อนันต์เขารู้จักทุกคนเลยนะลุงพร
พี่อนันต์คะ พี่อนันต์ไล่ชื่อมาสิคะ รู้จักใครบ้างหนึ่ง
คนนั้นใครครับคนนั้นใครครับ
ลุงพรครับ
ลุงพร
ลุงพรครับ นั่นแหละฮะ
ช่างสำราญ
ช่าง สำราญ
สำดินตัวเล็กอีกคนหนึ่ง
สำลินจะตัวเล็กกว่า
สำลิน นู่นน่ะเสื้อดอกๆได้นะ
อาจารย์ฉลุย โสภาครับ
ยายโสภาโอ้โห
ลูกค้าสั่งออเดอร์ลูกค้า
ฮะ
สุดยอด
สั่ง
ครับผม
เลยขอบคุณค่ะพี่อนันต์ค่ะ
ออเดอร์เอาอะไรหนูสั่งกับคุณกำภูเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่หนู
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมทำไมไม่มา
ยินดีที่รู้จักค่ะ
เช่นกันครับเช่นกันครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวต้องไปแน่เดี๋ยวต้องไปแน่เลย
ไปที่หน้าตู้เลยเขาจะสั่งอะไรพี่หนูสั่งกับพี่เขาเลย
พี่หนูจะเอาอะไรอ่ะ แหนมหมูหรือแหนมเนื้อ
กลับรถข้างในได้ค่ะ หรือจะถ่ายตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตัวเองส้มตำอร่อยว่ะมันคือมะละกออะไรที่มันสอยใหม่อ่ะมันจะอร่อย
อร่อยใช่ไหมคะมันกรอบ ใช่ค่ะ เอาขนมจีนเปล่ามาหน่อยลูกอ๋อไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอากินไม่ ค่อยแฟนไม่กินขนมจีนเราอ่ะกินแต่ว่าไม่เอา
อ๋อไม่เป็นเหรอคะ อ๋อ แต่เป็นเส้นสดนะคะ อร่อยนุ่มมาก
จะลองไหมล่ะไม่เอา
<laughs>
แต่อร่อยอร่อย
โอ้โห ดูสิ อันนี้คือ กินที่นี่มันก็จะได้บรรยากาศอะเนาะ ได้บรรยากาศเพราะว่าเรามี
เมื่อกี้นี้ลูกไม่ตื่นไงแต่พอนั้นก็แอบกินแหนมแล้วอุ๊ยอร่อยอ่ะ
ริมน้ำนะคะ เออ
อันนี้หูผึ่งลุกขึ้นมาเลยบอกแม่วนรถกลับมากินเลย
คือมารอบนึงซื้อของแล้วกลับ
ค่ะ
แล้วก็น้องเพิ่งตื่นใช่ไหมคะ ก็เลยออกมาทานที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ <laughs>
โอ้
อร่อย
ครับพี่หนูครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่หนูสั่งอะไรบ้าง
พี่หนูสั่ง ไส้อั่วไม่พออ่ะเดี๋ยว
พี่หนูสั่งไส้อั่วไม่พอ
เพราะว่าแกสั่งสามมันมีเหลืออยู่อันเดียวแล้วเนี่ย
อ๋อไส้อั่วหมดแล้ว
ใช่ แล้วก็
ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละคุณ
ได้อันเดียว
เอาเท่าที่ได้เนาะ
เดี๋ยวหนูไปแบ่งของหนูให้เขาอันหนึ่ง
อ๋อ
ไส้อั่วเหลืออยู่ชิ้นเดียว
อะโถของลูกหนูก็ไม่ได้สิ2 ชิ้นน่ะ
โอ้หมดแล้วอ่ะ
เอาเมื่อกี้ของลูกสาวไม่ได้เหรอ2 ชิ้นน่ะอุตส่าห์แย่งไว้ก่อนเนี่ย
ฮะ ไหนไส้อั่วอยู่ไหนลูกหมดแล้วมั้ง
เพราะว่าเมื่อกี้อุตส่าห์ให้ตัวเล็กมันเดินมาหยิบเอาไว้ก่อน
น่าจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
น่าจะเหลืออันเดียว
อันนี้ของพี่หนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ห้า
น่าจะเหลือของจากของป้าเอาเมื่อกี้
2 ชิ้นน่ะเหรออยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเหลือจากที่ป้าเอา
อ๋อลูกโอเคโอเค เดี๋ยวป้าไปกินก่อนป้าไปกินก่อน
อันนี้นะของพี่หนูนะ
แยกค่ะเดี๋ยวจะ
ของพี่หนูนี่นะอันนี้
เดี๋ยวเขาต้องมาเยือนแน่ๆเขาชอบคน
เรียนเชิญเลยค่ะ <laughs> ยินดีค่ะ พี่สบินเอาน้ำปลาร้ามาเติมนะคะในตู้ค่ะน้ำปลาร้า หมดเกลี้ยงตู้เลยนะคะ อันนี้สดใหม่ไม่ใส่สารกันบูดจริงๆ คณะดูงานค่ะคณะดูงาน คุณกำภูก็พาชมสวนนะคะ ดีนะตัดหญ้าพอดีเลยเห็นไหมป้าได้มาชมสวนสิงโตตัดหญ้าเสร็จพอดีเลย เอา ช่างหายไปทั้งวันเลยอ่ะ
แล้วจ้องเขาเกี่ยวข้าวแล้ว
เป็นยังไงบ้างทางนู้น เรียบร้อยดีไหม เสร็จยัง
ยังครับยัง
โอ้ ต้องการ ผู้ช่วยไหมคะ
ช่วยอะไรครับ
<laughs> ผู้ช่วยก่อสร้างครับ <laughs> ดูช่างสมพร ลูกสวัสดีค่ะ
เจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหมคะ
ที่ผมเข้าเสร็จเข้าหมดเลยตรง
ดูดิ มันไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ
อันนี้ได้อยู่นะเนี่ย
ก็ต้องปรึกษาน้าอ้วนล่ะครับ
ทำขนมตาลอย่างเดียวแต่ต้องไปซื้อเชื้อฟูมาใช้
ขนมฟูขนมไอ้ผงฟู
นี่
ใช่ใช่ใช่
ลูกเบลเลอร์เลย
เอาเลยไหมล่ะ เอาเลยไหม
น้อยไม่ได้หรอก
เยอะมากเลยนะ
ต้องใช้
มันได้หลายตัว
เลยนะหล่นอยู่ตอนเนี้ย
โอ้มาแล้วค่ะ เลี้ยวเข้าไปอย่างนี้เลย อ๋อเอาหลังเข้า อันนี้ทำอะไรอ่ะพี่เล็ก
ไม้เชิงชายมาส่ง
อ๋อ เอา
โอ้จะเดิน
อีสานเอิดมาออนตอนแอนแตนค่ะ ก็คือหิ้วคนละอันคนละถุงสองถุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขอบพระคุณมากๆเลย
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แต่คราวหน้าบอกว่าจะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คราวหน้าพี่เขาบอกว่ามาก็จะไม่ทานข้าวมา
ทำท้องว่างๆอัน
ปล่อยท้องว่างวันหนึ่งวัน เออ
จะไม่ทานอะไรมาหนึ่งวัน
นี้แวะร้านอาหารมาแล้ว
แวะมาแล้วค่ะ
เออวันนี้มันเต็มที่เลยร้านอาหารไม่รู้
ครับ
ไม่รู้ว่ามีขนมจีนอร่อย
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาก
กลับรถตรงนี้เลยก็ได้ครับกลับตรงนี้เลย ฮะ
ลืมอะไรไหมคะ
ข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อยว่างั้น บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รออะไรหนุนรอแล้วไปไม่ได้แล้วมัน
ไปอีกหนึ่งคณะแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โห
เดี๋ยวบอกลุงลินมาเติมหน่อไม้ก่อน
ต้องเอาหน่อไม้มาเติมนะคะ อันนี้แหนม
<laughs>
ก็
ไส้กรอกก็หมดเส้น
โอ้ไส้กรอกเกลี้ยงเลยนะคะ
ใช่ พวกซี่โครงหมดเลย
ซี่โครงหมดเลยไส้กงไส้กรอก
ไปหมดแล้ว
แหนมเหนิมน้ำพริก
ค่ะ ยัง
<laughs> ตอนนี้ ช่างทำรั้ววันที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตค่ะว่า รั้วคำว่ารั้วก็คือที่กั้นดินนะคะ ทำกัน2วัน เพราะว่าวันแรกเนี่ยฝนตกช่วงบ่ายก็เลยได้หยุดชะงักไปค่ะ
แมคโครอยู่แต่คนขับไม่อยู่แล้ว
<laughs> แมคโคร
ตอนนี้เขาก็
ก็เอามา ตอกเข็มใช่ไหม
ตอกเข็มตั้งเสานี่แหละ
เอามาตอกเข็ม
มัน เนี่ยฮะ
แมคโครตอกเข็มตั้งเสา
ครับก็จะเป็นแบบนี้
สิ่งที่เขาบอกว่ามันเพิ่มงานงอก
เป็นทั้งเข็มทั้งเสาเลย
งานที่งอกขึ้นมาที่ลุงพรบอกว่า เป็นงานงอกคืออะไร
ก็เพื่อนี่ฮะ
เขาเรียกอะไรนะ
สร้าง ที่ยึด นะครับก็คือ ต้องยึดเอาไว้ แบบนี้ นะครับแล้วก็ ถึงเวลาเขาจะ ดำดินลงมานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่ วางไอ้แผ่น ไอ้สำเร็จรูปอะ วางลงตาม จุดนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยวางลงตามบล็อกนี่เลยคุณรัชนี
อืม
นะฮะพอวางเสร็จเรียบร้อยจนกระทั่งรอบแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะสไลด์ดินลงมา ดินก็จะอยู่เสมอแถวๆนี้
อือหือ
ก็จะ ค่อนข้างสูงนะ
ดินค่อนข้างสูงอ้าวพี่แมงสวัสดีค่ะ
ก็อาจจะไม่ถึงเสมอหรอกอาจจะประมาณแถวๆนี้
อะไร
เนาะ
ฮะ
อาจจะแถวๆนี้แหละนะดินนะ
นี่ไงที่เขาขีดไว้
ขีดไว้นั่นน่ะ
ดินก็จะประมาณนี้แหละเนาะ
ไม่รู้สิแต่ว่าไอ้พื้นแผ่นก็
อาจจะอยู่ พื้นก็ซอกนี่เลย
อยู่ไหนวะ
ก็วางนี่
เนี่ยแผ่น
ใช่วาง
สองแผ่น
หนึ่งสองสาม
ประมาณนี้
สามแผ่นแถวนี้
ประมาณนี้แต่ว่าดินก็น่าจะอยู่แถวๆนี้
ไม่รู้
ที่เหลือก็จะก่อขึ้นมาเป็น
เป็นไร
ถ้าทำกำแพง ก็อาจจะเป็นกำแพงแบบเป็นซี่ซี่ซี่อะไรอย่างนี้
ออกตีไอ้
รั้ว
ไม้
ก็ก่อ
เรียกรั้วดีกว่า
ให้มันโปร่งโปร่งโปร่ง
แล้วก็ก่อเอาใช่ไหม
ให้
อ๋อ
เป็นไม้ระแนง
มันโปร่งโปร่งลง
ไอ้ฐานเนี่ยเราก่อ
มันจะสวย
ฐานก่อแต่ว่าเราเอาไม้ตีระแนง
อันนี้
เพื่อให้ลมโกรกอ๋อ
กันดินสไลด์แบบมาตรฐานเลยนะ
อ๋ออันนี้นึกภาพออกแล้ว
เพราะไม่งั้นเรา ถมไปอย่างเงี้ยวันหนึ่งดินก็จะสไลด์ลงมาอยู่เรื่อย
ดินสไลด์
ลงมาบนถนนนี่
ๆ
เล่นรถ10 ล้อวิ่งเข้าไม่ได้
เอา10 ล้อเข้าไปทำไมฮะ
ก็จะถอย10 ล้อเข็นของกัมพูไปส่ง
เอาล่ะ โอ้พี่แมงจะออก10 ล้อเลยเหรอ
<laughs> เพราะแขนไม่ค่อยดีขึ้นตาลไม่ได้ถอย10 ล้อเข็นของกัมพูใครแซวด้านนู้นไม่รู้ หลบ
เดี๋ยวไปดูว่าใช้เสาเยอะเหมือนกันนะ ใช้หลายเสามากนะเนี่ย
30เท่าไหร่
เยอะนะเนี่ย
ก็เฉพาะค่าของก็ บอกได้ไหม
ครึ่งแสนหมดมั้ง
บอก
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
เลย
30,000เฉพาะค่าของ ที่เป็นแผ่น แมคโครเนี่ยก็ซื้อใหม่นะ
พอเราก็ซื้อใหม่เลย
<laughs> ซื้อใหม่มาทำบ้านโอ้ย
นี่ไม่ต้องจ้างเขา
จะ
อันนี้เราก็ดินสอแท่งนี้เราก็ซื้อใหม่นะเอาไว้เซ็น
ดินสอปากกาอะไรเนี่ย
นี่3 คนหามเขียน
โอ้โห ยกขึ้นไหมยกขึ้นไหม
โอ้ใครจะไปยกขึ้นเหรอ
เขาเรียกว่าที่ต่อเข็มใช่ไหมพี่เหม่ง โอ้โห
โอ้ใช้นี่ไงใช้เนี่ยยก
เหล็กนำ
เหล็กนำเข็ม นี่นะคะ
เนี่ยเขาต้องยึดไว้อย่างเงี้ยมาตรฐาน
ก็ยึดทุกต้นเลยอ๋อ ยึดต้นเว้นต้น
ยึดต้นเป็นต้นเพื่อไม่ให้มันเกิดการ ดึงโยก อันนี้แข็งแรงดีครับยึดอย่างนี้ก็ดี
อันนี้ต้นเว้นต้นนะคะ เขาเรียกสเตย์นึกออกแล้วเขาเรียกสเตย์ ทำสเตย์นะคะแบบเนี้ยเขาเรียกการทำสเตย์ก็คือเอาเหล็กเทปูนยึดไว้ปุ๊บ เสาเว้นเสานะคะ โอ้โห นี่แค่งานกันดินสไลด์นะคะยังไม่ได้ถึงตัวบ้านหรืออะไรเลยนะจ๊ะ คุณกำภูจ๊ะ
ก็บอกแล้วว่าการทำบ้าน
บอกตอนไหนจ๊ะ
คุณก็ได้เห็นว่าผมทำมาเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่งาน มันไม่ใช่งานพลิกฝ่ามือนะฮะมันไม่ใช่งานง่ายมันต้องดู อันนี้100 ตารางวาเนี่ยคุณกันพื้นที่เต็มแบบนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองแต่มันก็ดีนะดีกับอนาคตนะฮะ ต่อไปมันก็แข็งแรงไม่มีการสไลด์ไม่อะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ดินตอนนี้อาจจะดูเป็นเนินสูงกว่าถนนนะครับแต่ว่าพอกวาดลงแล้วมันก็จะ
เขาจะกวาดลงอีกเนาะ
กวาดลงอีกครับก็จะใกล้เคียงกับถนน
อ๋อโอเค
นะฮะ
เราก็ว่าทำไมมันสูงจัง
แต่ถ้าคุณอยากได้มากกว่าถนนอย่างนี้คุณต้องสั่งดินเพิ่มนะเนี่ย
เอาอีกไหม
ถ้าอยากให้
สวย
วางแผนระยะยาวอ่ะไหนๆก็ไหนๆอ่ะ ก็ให้มันสูงกว่าถนนหน่อยก็ได้
มี FC หลายท่านแนะนำให้สูงกว่าถนนเพราะว่าน้ำจากถนนจะไหลเข้าบ้าน
ใช่ครับ ถูกต้องให้มันสูงกว่าถนนหน่อยนึงแล้วก็ให้น้ำของเราไหล ข้ามไปก็ได้
เพราะว่าบ้านเราติดถนนนะไม่เหมือนบ้านคุณกำภูที่เขาเยอะไงที่เขาประมาณ500 เอเคอร์อ่ะ